สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งาน ห้า ประตูแจ๊สมาแล้วครับ แจ๊สปี สองพันเก้า เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ รถสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำผ่อน สามพันเก้าร้อย ผ่อนได้ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีออกรถได้เลยครับ สีขาวสวยๆ ห้า ประตู Honda Jazz มาแล้วครับ Jazz จี อี ปี สองพันเก้า เอกสารครบถูกต้องครับ ใครสนใจนะครับ เครดิตดีออกรถได้เลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ใครสนใจกำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบ Honda ก็ดูแลง่ายใช้สบายใช้ได้ยาว ชมเช็คทดลองขับได้เลย เราคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำภายในเป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถได้สวยสภาพสมบูรณ์ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย ไมล์ประมาณ สองแสน กิโลเมตร รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถาม คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมมีทั้งรูปและคลิปนะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลย รถโดยรวมคือสวยสมบูรณ์ครบจบ เอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจ ทนทานใช้ง่ายอะไหล่เยอะนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ อยู่ใกล้มีนบุรี มาดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารสภาพดีๆ เอาไปใช้งานกันนะครับ มาเลยครับ รถสวยๆนะครับ ห้า ประตู Honda Jazz รอบคันก็สวย ภายในก็สวย กับราคานี้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ชอบถูกใจชมได้เช็คได้ ทดลองขับได้เลย รถสภาพสวยๆ ชมเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ อำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ๆไปได้นะครับ เครื่องพันห้า กินน้ำมันไม่แรงไม่แพง ใช้ง่ายดูแลสบายนะครับ สนใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม ภายในก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่จากโรงงานนะครับ สภาพนี้ถูกใจหรือไม่ใช่หรือเปล่า ราคาก็น่าสนใจสภาพก็สวยๆ มาดูได้เลยครับ ใช้กันได้ยาวแน่นอนนะครับ Honda Jazz รถตลาด Honda อะไหล่เยอะดูแลสบายใช้กันได้อีกยาวๆ อำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ๆ ฝนตกแดดออกไปได้ ทำงานได้ รับส่งลูกหลานได้ ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ได้ ให้น้องๆขับไปมหาลัยได้ กับราคาแสนกลางๆ รถสวยๆ สภาพดีแบบนี้ พิจารณานะครับ ชอบไม่ชอบ ใช่ไม่ใช่ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกแล้วครับ จะสดจะผ่อนจัดไปครับ รถโดยรวมสวย พร้อมขับ พร้อมขาย พร้อมโอน จัดส่งทั่วไทย รับประกันการจัดส่ง ขอบคุณครับ